การเรียนออนไลน์เนี่ยมันสามารถที่จะมัน flexible มากก็คือมันยืดหยุ่นมากไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กอ่อนเด็กเก่งเด็กขี้ลืมหรืออะไรคุณสามารถทุกคนสามารถเรียนออนไลน์ได้ครับ
ค่ะ
อาจารย์ไม่ต้องนั่งรถมา2ชั่วโมง
ค่ะ
นักเรียนไม่ต้องนั่งรถมา2ชั่วโมงอาจารย์อยู่ดีสอนเลยนักเรียนก็เรียนตรงนี้ได้เลย ตั้งแต่อนุบาลผมก็รู้ square root 625หรืออะไรก็พ่อก็สอนนะครับว่า square root คืออะไร
ฮะ จริงเห รอ
<laughs> อะไรยังไง
จนกระทั่งแบบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดม
ครับ
นะแล้วก็แบบ
อืม
สอบเข้าจุฬาลงกรณ์ได้เลยแต่
ครับ
ท้ายที่สุดน้องระนาดก็เรียนได้แค่เทอมเดียว
ครับ
แล้วก็ลาออก
ครับ
ทำไมถึงแบบว่าตัดสินใจลาออก สวัสดีนะคะเพื่อนๆ Click on Clever ผ่าน The Study Time นะคะ วันนี้ EP ที่ 4 แล้ว EP ที่ 4 วันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเราจะมาพูดคุยกับหนุ่มอายุเพียงแค่ 22 ปี แล้วต้องบอกว่าเป็นอัจฉริยะด้านคณิตศาสตร์มากๆนะคะ จบโรงเรียนเตรียมอุดมมา แต่ที่สำคัญนะ ตอนที่เขาเรียนต่อที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะวิศวกรรมศาสตร์ ได้แค่เทอมเดียวตัดสินใจลาออกค่ะ มาเปิด World Wide Web ซึ่งเป็น World Wide Web กวดวิชาที่เขาบอกว่าเขาคัดติวเตอร์ที่ดีที่สุด ที่สำคัญยังเป็นนักเทรดบิตคอยน์ด้วยนะคะ วันนี้พบกับน้องระนาดณัฐชนนกำเนิดมณี สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องระนาดนะคะเจ้าของ www.classonline.co.th
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
ก่อนที่เราจะมาพูดคุยกับเรื่องของ กวดวิชา
ครับ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยเพราะว่ารู้ว่า
อืม
background เนี่ยนะคะของน้องระนาดเนี่ยตั้งแต่เด็กเลยคือแบบว่าแข่งที่เกี่ยวกับตอบปัญหาทางวิชาการมาแบบเยอะมากเล่าให้ฟังหน่อยช่วงเด็กๆเป็น
อ่า ครับ ช่วงเด็กๆ ถ้าพูดถึงด้านวิชาการเรียนเก่งตั้งแต่เด็กไหมก็อาจจะใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วพ่อก็สนับสนุนด้วยส่วนหนึ่งครับเพราะว่าพ่อก็ สอนคณิตศาสตร์ผมตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับตั้งแต่อยู่อนุบาลก็เริ่มสอนคณิตศาสตร์แล้ว
ค่ะ ฮะอนุบาลเลยเหรอ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับตั้งแต่อนุบาลผมก็รู้ square root 625หรืออะไรก็พ่อก็สอนนะครับว่า square root คืออะไร
ฮะ จริงเห รอ
<laughs> อะไรยังไง
จริงเหรอคะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าถ้าด้านวิชาการเก่งตั้งแต่เด็กไหมก็ถ้าวิชาคณิตก็ใช่ครับก็คือเก่งตั้งแต่เด็ก
อ๋อ คือชอบด้วยส่วนตัวอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ก็ชอบด้วยส่วนตัวไหมผมว่าพ่อน่าจะทำให้ชอบแหละก็คือชอบได้ก็เพราะพ่อสอนนี่แหละแล้วก็เห็นว่ามันสนุกดีรู้คืออะไรอะไรเด็กๆครับ
อืม คือเราคุยกันไม่รู้เรื่องเลยนะเพราะอะไรรู้ไหมแล้วนี่คือเป็นสายที่คณิตศาสตร์เนี่ยตกตั้งแต่อนุบาล
อืมครับ
แต่นี่เขาเรียน square root กันมาตั้งแต่แบบอนุบาลเลยอาจจะเพราะว่าคุณพ่อเป็นวิศวกรด้วย
เออ อ่าใช่ครับใช่ครับ
คือทางบ้านนี่ก็อาจจะแบบว่าเก่งเชี่ยวชาญด้านคณิตศาสตร์
ใช่ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าเชี่ยวชาญแล้วก็ชอบคณิตศาสตร์ตั้งแต่เด็ก
ครับ
ถ้างั้นพี่ถามว่าเสน่ห์ของคณิตศาสตร์ในแบบสายตาคนรักวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยคืออะไร
ครับ ผมมองว่าเสน่ห์คือมันเปลี่ยนไม่ได้ฮะถามว่ามันเปลี่ยนได้ไหมถ้าเจอทฤษฎีบทที่มันเปลี่ยนทุกอย่างสุดท้ายมันก็อาจจะเปลี่ยนได้จริงนั่นแหละครับแต่มันถ้าเทียบกับวิชาอื่นผมมองว่ามันเปลี่ยนแทบไม่ได้ครับอย่างเช่นชีวะเนี่ย
ค่ะ
เราเจอเนื้อหาใหม่เราก็ต้องเรียนใหม่ถูกไหมฮะ
อืม
อย่างเช่นฟิสิกส์เนี่ยเราเจอตัวใหม่ มันก็มีทฤษฎีควอนตัมทฤษฎีอะไรมันก็โตมันก็ไปของมันเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ถ้ามองว่าคณิตศาสตร์เนี่ยมันคือ core ครับมันคือพื้นฐานที่จะเอาไปทำฟิสิกส์หรืออะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันคือ เขาเรียกว่ายังไงมันเปลี่ยนไม่ได้ครับมันคือพูดว่าเป็นความจริงก็ได้ครับ
ค่ะ
ใช่ครับเป็นความ
คือเรียกว่าใกล้เคียงกับความจริงมากที่สุด
ใช่ครับ
คือเพราะเขาบอกว่าสมการของคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น
ครับก็ใช่ครับจริงก็เห็นอย่างนั้นนะก็คือมันก็คือความจริงนะแต่บางคนก็เถียงว่าเดี๋ยวมันก็อาจจะมีทฤษฎีบทใหม่คือผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีเมื่อไหร่ครับ
อืม
แต่เท่าที่เป็นมาตอนนี้มันก็แทบจะเปลี่ยนไม่ได้ฮะมันก็เป็นจริงไปตามนั้น
อืม คือนี่หมายความว่าอันนี้เป็นเสน่ห์ที่เราเห็นจากคณิตศาสตร์
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเราก็รู้สึกสนุกกับการที่แบบว่าแก้ไขสมการต่างๆ
ครับ
ใช่ไหมคะอ่ะหลังจากนั้นเนี่ยพอเรารู้สึกว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยเราสนุกกับการคณิตศาสตร์อาจจะเพราะว่าคุณพ่อปลูกฝังหรืออะไรก็ตามเนี่ยทำให้หลังจากนั้นเนี่ยเราก็เข้าสู่การแข่งขัน
ใช่ครับอืม ครับ
เรื่องของการตอบปัญหาทางคณิตศาสตร์ตั้งแต่เด็กๆเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะรางวัลกี่รางวัลอะไรยังไง
ครับ จริง
จำได้ไหมหรือว่าเยอะเหลือเกิน
จริงๆต้องบอกว่าจำไม่ค่อยได้ครับแต่มันก็คือก็เยอะพอสมควรเพราะว่าตอนสมัยประถมครับเอาประถมก่อนแล้วกันนะ
อืม
ก็โรงเรียนติดภาพผมหน้าโรงเรียนตั้งแต่ป .1 ถึงป .6 ครับ
จริงเหรอ
<laughs> ทุกคนก็จะจำได้แล้วก็แทบจะทุกเดือนนะอย่างน้อยเดือนหนึ่งต้องมีหนึ่งครั้งที่ขึ้นไปรับรางวัลบนเวทีหน้าเสาธงครับ
ค่ะ โอ้
ตอนประถมแต่ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่คณิตศาสตร์นะนั่นคือรางวัลมีปิงปองด้วย
ปิงปองด้วยกีฬาด้วย
ใช่ครับ ใช่สมัยนั้นก็คือผมปิงปองที่หนึ่งจังหวัดแล้วก็ที่สามภาคใต้
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็วนไปไปมาระหว่างคณิตกับปิงปองคณิตกับปิงปองสุดท้ายทุกเดือนเนี่ยก็ขึ้นเวทีทุกเดือนนะ ใช่ครับ
แต่เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยการตอบปัญหาทางคณิตศาสตร์ที่เกี่ยวกับรายการ IQ 180
IQ 180อันนั้นจะน่าจะช่วงมต้นแล้วครับใช่ครับ
เออเล่าให้ฟังสักนิดนึงอันนี้คือไปแข่งขันได้ยังไงบ้างคะ
IQ 180ก็คือสมมติมีตัวเลข5ตัวครับพี่เคยเล่นเกม24ด้วยเกม 24ก็คือมีเลข4ตัวถูกไหม
มันเป็นยังไงอ่ะ เกิดเกม 24 ใช่
แล้วพี่ก็ต้องบวกลบคูณหารเนี่ยมันได้24ถูกไหมครับ
อ่า
แต่เกม IQ 180เนี่ยคือมีตัวเลข5ตัว
ค่ะ
แล้วพี่ต้องบวกลบคูณหาร square root ยกกำลัง factorial ใส่ fac ครับก็คือใส่ใช้อะไรก็ได้
อ่าฮะ
ให้ได้ตัวเลขทั้ง2หลักหรือ3หลักเป็นตัวเลขอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ 24ก็ขึ้นกับโจทย์เขากำหนดมา
ค่ะ เอาเหรอ
ครับ
อย่างเช่นสมมุติถ้าพี่สามารถแบบกำหนดตัวเลขให้หนูห้าตัวตอนนี้ได้เลยปะ
ลองดูได้ครับแต่ว่าผมไม่ได้อันนี้ตั้งแต่มต้นมปลายแล้วนะฮะ
อ่ะ
ครับ
เราลองดูนะสมมุตินะเอาล่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเพื่อที่จะให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้รู้ถึงความแบบว่า IQ 180 ของน้องลาน่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะ
ครับ
พี่ปิมมี iPad ให้
ครับ
มีปากกาแล้วให้คิดสดๆเลยนะตอนนี้นะถ้างั้นเอาเลข
ครับ ครับ อ่าครับ
5
ครับ
7
อืมเดี๋ยวนะครับ
8
ห้า ครับ
7
ครับ
8
แปด
2 1
สองหนึ่ง
แล้วให้ผลลัพธ์ได้
ครับ
724
ให้ได้724 ตอนนี้ก็ได้แล้วครับ
ยังไงคะไหนอธิบายให้พิมฟังหน่อย
ครับโอเค
น่าจะเป็นเรื่องยากที่สุดของฉัน
อันดับแรกเอา 7ลบ1ครับ
ค่ะ
7ลบ1ได้6ถูกไหมครับ
อ่าฮะ
จากนั้นเอา6เนี่ยมาใส่ fac 6 fac เป็นเท่าไหร่ครับ6 fac
ไม่รู้ ถามเด็กสายศิลป์อย่างฉันจะรู้อะไร
ครับ 6 fac คือ6คูณไปถึง1ครับ6คูณ5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ 1 ซึ่งตรงนี้จะได้720อันนี้ได้720
อ๋อมันได้เท่าไหร่คะทั้งหมด อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเราใช้7กับ1ไปแล้วถูกไหมครับ7กับ1ใช้ไปแล้ว720เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้ได้เลข4ครับพี่ทำไงดีครับ825ให้ได้เลข4
ค่ะ 825ดูสิวัดของฉันเด็กฉันเล่านะ 825ทำไงเลขสี่เออ13ไม่ใช่แล้วล่ะหารสองไม่ได้อ่ะทำยังไงอ่ะ
ครับ ครับ ก็
ลบเหลือหก
เรา 8 8ลบ5ก่อนครับ
อ๋อค่ะ
บวกด้วย8ลบ5อันนี้8ลบ5ได้อะไรครับ
สาม
3 3เราใส่ fac 3 fac 3คูณไปถึง1 3คูณ2คูณ1ได้อะไรครับ
สามคูณสองได้หก
6คูณ1 ก็ได้6
หกคูณหนึ่งได้หก
เพราะฉะนั้น720บวก6เป็น726เราก็ลบมาอีก2ตัวหนึ่ง
อ๋อนี่น่าจะหมดค่ะ
โอเคน่าจะหมดก็ลบ 2ครับ
อ๋อ ก็คือได้ 724 โอ้ยขอเสียงปรบมือให้กับ
ครับ โอเค
IQ 180 ของน้องดีกว่าค่ะ นี่คุณผู้ชมคะขนาดเอา
ครับ
5 8 กับ 2 มารวมกันให้มันได้ 4 ดิฉันทำไม่ได้ แต่ว่านี่คือ
ครับ
แต่ต้องบอกว่านี่คือแบบว่าคนที่เขาเก่งด้านคณิตศาสตร์นะคะก็มาโชว์กันสดๆเลยต้องขออภัยด้วย
ครับ
แล้วก็ขอบคุณมากอัจฉริยะแล้วก็เก่งมากจริงๆเลยนะคะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ
เนี่ยพอเป็นแบบนี้เนี่ยก็คือหมายความว่ามันก็ทำให้เราเนี่ย
ครับ
ชอบคณิตศาสตร์
อ่าใช่
เลยนะคะจนกระทั่งแบบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดม
ครับ ครับ
นะแล้วก็แบบ
อืม
สอบเข้าจุฬาลงกรณ์ได้เลยแต่
ครับ
ท้ายที่สุดน้องระนาดก็เรียนได้แค่เทอมเดียว
ครับ
แล้วก็ลาออก
ครับ
ทำไมถึงแบบว่าตัดสินใจลาออก เลยคะ
เพราะอย่างที่ผมบอกแล้วว่า ก็อย่างที่พี่เห็นแล้วว่าผมชอบคณิตศาสตร์เพราะฉะนั้นจริงๆชอบคณิตศาสตร์ก็คือชอบตัวเลขครับ
อืม ค่ะ
ก็คือชอบเรื่องจริงก็ชอบเรื่องเงินด้วยว่าเงินที่เราจ่ายไปมันจะคุ้มหรือเปล่าครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นผมก็ต้องดูแล้วว่าการที่ผมตอนนั้นผมเรียนอินเตอร์ด้วยเพราะฉะนั้นค่าเทอมรวมค่าต่างๆก็เทอมละแสนถูกไหมครับก็ต้องเสียทั้งหมด800,000ถูกไหมครับ
ใช่
ซึ่งผมเสีย800,000เนี่ยผมมองไม่ออกเลยว่าผมจะเอามาจากอะไรครับถ้าผมไปทำงานก็เดือนละเท่าไหร่ถ้าเริ่มดีหน่อยก็30,000ถูกไหมครับ
อืม
30,000นี่ผมต้องกี่ปีกว่าผมจะคืน800,000นะครับถูกไหมก็เลยรู้สึกว่าออกมาเลยดีกว่านะครับ
อืม ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวครับ
เออนี่ก็คือเขาคิดแบบคณิตศาสตร์เลยนะ
ครับ
คือด้วยความที่ว่าแบบเขาเป็นคนที่แบบ genius ด้านคณิตศาสตร์นะแต่ละอย่างเรื่องเงินเรื่องทองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คิดไปด้วยแต่ว่าทีนี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ได้มีแค่สูตรคณิตศาสตร์
ครับ อ่าครับ
ชีวิตของเราเนี่ยมันก็มีเรื่องของแบบพ่อแม่ครอบครัวทีนี้ด้วยความที่ว่าเราเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็ค่อนข้างที่จะใกล้ชิดก็สอนเรามาตั้งแต่เด็กๆนะแล้วก็เห็นบอกว่าแนะนำในการสอบเข้าแล้วก็ไป
ครับ ครับ อ่า อ่าครับ
แข่งขันในการศึกษา ตัวเขาเนี่ยพอลูกลาออกปุ๊บเนี่ย
ครับ
คือเราคุยกับคุณพ่อคุณแม่ยังไงหรือว่าจริงๆคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาสอนเขาเลี้ยงเราแบบ ปล่อยให้เราคิดเองไหม
จริงๆก็บอกว่าค่อนข้างปล่อยด้วยครับบ้านผมอะก็คือแล้วแต่ว่าผมจะใช้ชีวิตยังไงส่วนหนึ่งก็คือก็เพราะว่าไว้ใจด้วยเพราะว่าเขารู้ว่าถ้าผมเนี่ยอยากจะตั้งใจจริงๆคือก็จะทำที่ตั้งใจให้มันได้ดีครับ
อืม ค่ะ เขาแปลว่าเขาค่อนข้างที่จะมั่นใจแม้ว่าต่อให้เราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีใบปริญญาหรือว่าวุฒิการศึกษาแบบไหนเขาก็มั่นใจว่ายังไงเนี่ยเราเนี่ยก็ต้องไปได้
ก็เขาก็คิดว่าเขาน่าจะมั่นใจแล้วเพราะเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรถ้าผมจะออกหรืออะไร
จริงเหรอ
<laughs> ใช่
คือไป ถามนิดนึงเหมือนคำแนะนำสำหรับน้องๆที่เขากำลังดูอยู่สมมุติว่าเขารู้สึกว่าเขาค้นหาตัวเองเจอแบบที่ระนาดเจอละ
ครับ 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 ครับ
แล้วก็แบบคิดแบบระนาดเลยว่าเฮ้ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องมีวุฒิการศึกษาอะไรลงมาทำเลยจะพูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่อย่างไร
ครับ ก็ขึ้นกับว่าคุณมั่นใจแค่ไหนฮะไม่ใช่ว่าคุณมีแค่ความคิดเอ้ยออกดีกว่าคนอื่นก็ออก แต่คุณยังไม่มั่นใจขนาดนั้นนะฮะผมก็แนะนำว่าก็ยังไม่ต้องนะ
อืมอืม
แต่ถ้าคุณมั่นใจแล้วถ้ามั่นใจครับผมว่าแทบไม่ต้องพูดอะไรกับพ่อแม่ครับทุกอย่างมันจะออกมาเองครับ
ค่ะ
เราสามารถจะบอกพ่อแม่ได้เลยว่าทำไมถึงออกออกเพราะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เพราะพอมันมีความมั่นใจแสดงว่ามันต้องเห็น
อืม
วิธีการที่จะไปแล้วครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณมั่นใจอย่างถ้าคุณมั่นใจเนี่ยแสดงว่าคุณต้องเข้าใจจริงก่อนพอคุณเข้าใจจริงคุณเลยเกิดความมั่นใจ
อืม อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอคุณมั่นใจเนี่ยคุณต้องสามารถอธิบายสิ่งที่คุณเข้าใจให้ทุกคนได้อยู่แล้วพอคุณมั่นใจทุกคนก็จะมั่นใจด้วยฮะ
ซึ่งต้องบอกว่าอันนี้เป็นการสะท้อนเรื่องของการเลี้ยงดูมากๆเลยนะคะเพื่อนๆคือกลายเป็นว่าแบบทางครอบครัวเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบให้เขาเรียกว่า
ใช่ ครับ
ให้เราเนี่ยเป็นผู้เลือกเส้นทางของเราเองแล้วก็ไม่ได้ตีกรอบว่า
อ่าครับ ครับ ครับ อืม
ระบบการศึกษาเนี่ยมันจะต้องทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจหรือว่าจะต้องแบบเก่งในสายตาใครแล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่านี่คือครอบครัวที่เขาแบบลูกๆของแต่ละคนเนี่ยนะคะเป็นคนที่เรียนเก่งกันหมดแล้วก็เนี่ยอย่างลาน่าเขาก็เป็นตัวอย่างว่าเขาแบบสอบได้ที่หนึ่งที่นู่นที่นั่นที่นี่แต่กลายเป็นว่าครอบครัวเองเนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่งคือเขาก็ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะต้องแบบโอ้ยมีโปรไฟล์เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
ครับ ครับ อืมใช่ฮะ ครับ
แต่กลับกันว่าลูกอะทำได้เกินไปไกลมากกว่านั้นอีก
อ่าใช่ครับใช่ครับพอใช่ครับสุดท้ายเราจะทำทุกอย่างได้แบบเขาเรียกว่าไงออกมาจากเราจริงๆนะหมายถึงว่าเราอยากจะทำด้วยตัวเองครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งผลลัพธ์มันจะออกมาดีกว่าการเค้นด้วยซ้ำนะอย่างบ้านผมพ่อแม่มีลูกสี่คนนะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันสักคนนะฮะผมก็เรียนในไทยถูกไหมเข้าเตรียมอุดมอะไรไป
อืม ค่ะ <laughs> ค่ะ
น้องที่รองจากผมเขาก็ไปทุนอเมริกา
อืม
เขานั้นก็เป็นสายฟิสิกส์
ค่ะ
น้องที่อยู่ตอนนี้เรียนอยู่จีนอยู่ม.4 นะเขาก็สายอาชีวะสายอะไร
อืมอืม อื ม
สุดท้ายแล้วมันไม่เกี่ยวฮะคือพ่อแม่ผมแค่ support แค่นี้เอออยากจะทำอะไรก็ทำแต่เขา support ในทางที่ลูกอยากจะทำแค่นั้นนะ
ค่ะเพียงแต่ว่าลูกของเขาอาจจะเป็นทางสายทางวิทยาศาสตร์ซึ่งถ้าสมมุติว่ามีลูกคนที่ห้าออกมาอยากจะเป็นศิลปินเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ก็คงจะแบบสนับสนุนเต็มที่เหมือนกัน
ครับ จริงๆคนที่สี่ครับคนที่สี่ <laughs> คนที่สี่ก็อีกคนหนึ่งอยู่มต้นตอนนี้เขาก็เรียนเต้น
อ๋อเหรอคะ
เรียนร้องเพลงไปออกเวทีต่างๆเล็กๆคืออะไรก็ได้ครับคือสุดท้ายแล้วพ่อผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรฮะแต่สุดท้ายแล้วให้เขาได้ทำในทางที่เขาชอบอย่างเต็มที่ฮะ
อ๋อ อืม อืม
แค่นั้นนะ
เนี่ยสิ่งที่ลาน่าสะท้อนมาก็ทำให้ปิมเนี่ยคิดถึงแบบภาพยนตร์ซีรีส์เกาหลีเรื่องสตาร์ทอัพ
ครับ สตาร์ทอัพ
ไม่รู้ได้ดูหรือเปล่า
ได้ดูครับ
คือมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องเหมือนว่าพ่อแม่เนี่ยเหมือน sandbox จริงๆเนาะ
ครับ
เหมือนกับว่าให้ลูกมีพื้นที่ให้ลูกเนี่ยนะคะสามารถที่จะแบบทำอะไรก็ได้มีไอเดียอะไรก็ได้เพียงแต่ว่าพ่อกับแม่เหมือนทรายในการที่ลูกล้มออกมา
อ่า เราก็ต้องรับครับ
แล้วมันไม่เจ็บ เนี่ยนะคะมันก็ทำให้เราเห็นมากๆว่าจริงๆแล้วการเลี้ยงดูแบบ เฝ้ามองแต่ให้เขาเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดเนี่ย
ครับ
มันก็เกิดผลลัพธ์ที่ดีขนาดนี้เลยนะคะ
อืมครับ
แต่อย่างที่บอกไปนะคะเพื่อนๆว่าจริงๆแล้วลาน่าเนี่ยพอเขาออกมาเสร็จปุ๊บเขามีแผนไงบอกแล้วก็มั่นใจแล้วก็บอกคุณพ่อคุณแม่บอกเลยว่าเนี่ยถ้าสมมติเรียนอยู่เนี่ยนะมันอาจจะต้องแบบเสียเงิน 800,000 900,000 แต่ถ้าออกมาคือตอนที่คุยกับเขาก็คือมีแผนเลยใช่ไหมว่าอยากทำอะไร
คือตอนนั้นถามว่ามีแผนไหมก็มีครับ
บอกเป็นช็อตเป็นช็อตเลยปะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยพอออกมาเสร็จปุ๊บเห็นบอกว่าจริงๆนะตอนนี้ที่เราเกริ่นไปตั้งแต่ต้นนะคะก็คือว่าเป็นเจ้าของเว็บไซต์ www.classonline.co.th ซึ่งนะตอนนี้เหมือนกับว่าเป็นการรวบรวมติวเตอร์ในการกวดวิชาที่แบบเก่งและดีที่สุดอันนี้จุดเริ่มต้นมาจากตรงไหนคะ
ครับ ครับ จุดเริ่มต้นเนี่ยคืออันดับแรกก่อนเลยตอนสมัยผมอยู่เตรียมอุดมนะครับตอนอยู่ม .4 ตอนนั้นพ่อก็มีแนะนำผู้ปกครองคนอื่นต่อหมายว่าเอ้ยทำยังไงให้ผมเนี่ยเข้าเตรียมอุดมได้ติดกิฟเลขได้
ค่ะ อ่า
ก็มีกลุ่มไลน์เล็กๆครับกลุ่มไลน์เล็กๆแนะนำผู้ปกครองว่าควรจะเรียนที่ไหนเวลาตอนม .2 ควรจะทำอะไรตอนม .3 ควรจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็สุดท้ายเนี่ยเริ่มจากเล็กๆตรงนั้นนะสุดท้ายผู้ปกครองเขาไปเชิญคนเข้ามาเต็มเลยฮะ
อืม
เพราะเขาเนี่ยได้ความรู้จากตรงนั้นถูกไหมครับแล้วตอนยิ่งผมอยู่ตอนม
ค่ะ
.5 เนี่ยก็คือรุ่นน้องตอนที่อยู่เขาอยู่ม .3 เนี่ยเขาสอบติดม .4
อืม
ซึ่งตอนนั้นต่างจังหวัดเนี่ยที่อยู่ในกลุ่มพ่อผมก็สอบติดม .4 เตรียมอุดมกันเยอะเลยครับมันก็ยิ่งเพิ่มเข้าไปอีกว่าเฮ้ยมาฟังกลุ่มนี้แล้วติดจริงๆกว่า
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ก็เชิญมาเยอะเลยฮะคราวนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มรายการศึกษาที่น่าจะใหญ่ที่สุดในไทยเหมือนกันกลุ่มหนึ่งแต่เป็นการศึกษาที่ผู้ปกครองเข้ามาอยู่กันในกลุ่มนักเรียนเข้ามาอยู่ในกลุ่ม
อื ม
แชร์แลกเปลี่ยนอะไรกันนะฮะเพราะฉะนั้นผมจะเห็นปัญหาผู้ปกครองครับ
อืม
คือบางคนเนี่ยเขาอยู่ต่างจังหวัดถูกไหมครับเขาก็พิมพ์มาในกลุ่มว่าปัญหาเขาคืออยากจะเรียนกับติวเตอร์ที่เก่งๆที่ส่วนใหญ่จะอยู่กรุงเทพเนี่ย
อืมอืม ค่ะเรียนยังไง
แต่เขาอยู่ต่างจังหวัดใช่ครับเขาก็ต้องบินมาปกติเขาต้องบินมาเสาร์อาทิตย์บางคนทุ่มทุนเนี่ยบินมาเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
บางคนเนี่ยก็อาจจะมาแค่ช่วงปิดเทอมก็คือบินมาต้องจองโรงแรมต้องอะไรอีกสุดท้ายเนี่ยค่าโรงแรมค่าเครื่องบินนะแพงกว่าค่าเรียนอีก
อืม
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นปัญหามันอยู่ตรงนั้นนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไหนๆเราก็รู้ถึงปัญหาตรงนี้ครับแล้วเรารู้ได้ว่าติวเตอร์ที่เก่งๆเนี่ยที่ผู้ปกครองเขาอุตส่าห์บินมาเรียนเนี่ยคือใครครับ
ค่ะ อืม
แล้วทำไมเราไม่ทำออนไลน์ไปเลยให้เขาไม่ต้องบินมาแล้ว
ค่ะ
เขาไม่ต้องบินมาแล้วไม่ต้องเสียค่าโรงแรมแล้วซึ่งอย่างที่บอกว่าค่าโรงแรมกับค่าบินเนี่ยแพงกว่าค่าเรียนอีกมันเสียไปโดยใช่เหตุครับ
อืม
ครับ
เราก็เลยตัดสินใจที่จะทำอันนี้ขึ้นมา
ก็เลยคุยกับเพื่อนนะครับใช่ครับจริงๆมีเพื่อนอีกคนนึงซึ่งก็คือ CEO บริษัทผมนี่แหละครับเขาก็เห็นตรงนี้เหมือนกันว่าเฮ้ยในเมื่อเราเองก็เป็นเด็กเรียนนะ
ค่ะ อืม
เราก็เลยตัดสินใจกันว่าเอ้ยนั้นเราก็มาช่วยผู้ปกครองในกลุ่มดีกว่าโดยการรวบรวมติวเตอร์ที่เก่งๆนี่แหละมาอยู่ในระบบเรียนออนไลน์ครับแล้วผู้ปกครองเขาก็สามารถเรียนได้จากเด็กนักเรียนก็สามารถเรียนได้จากที่จังหวัดเขาได้เลยไม่จำเป็นต้องบินมาเรียนที่นี่แล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่อยากถามหน่อยว่าแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ว่าเนี่ยคือมันจะเป็นรูปแบบยังไงคะคือกดเข้าไปเลือกเรียนยังไง
ครับ
matching ยังไง
ก็เป็นคลาสเรียนออนไลน์ที่อาจารย์อัดจากการสอนสดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็พอเข้าไปปุ๊บอยากจะเรียนบทไหนก็สั่งซื้อโอนเงินแล้วก็เข้าเรียนได้เลย
อื
ครับก็คือเลือกเรียนตามเวลาที่เราต้องการจะเรียนได้เลยฮะ
ม ค่ะคืออาจารย์คือเป็นติวเตอร์ใช่ไหมคะ
ครับจะเป็นติวเตอร์
แล้วก็ต้องแบบ สมมุติว่าเราสอบเข้าอะไรบ้างหรือว่าแบบมีตั้งแต่ประถมยันมหาลัยปโทปเอกอ๋อเหรอคะ
มีหมดเลยฮะใช่ครับ ตอนนี้มีประถมเข้าม.1ฮะแล้วก็มีเข้าม.4
อืม
แล้วก็มีเข้ามหาลัยครับส่วนเนื้อหามหาลัยเนี่ยอาจจะยังไม่มีแต่ว่ากำลังจะทำให้มีด้วยครับก็คือครบเลยตั้งแต่ประถมถึงมปลายครับ
ค่ะ คือแล้วติวเตอร์เรามีประมาณสักกี่คนที่เราดีลมา
ตอนนี้ติวเตอร์ในระบบมีประมาณ20คนนะฮะ
โอ้เยอะเหมือนกันนะทุกวิชาเลย
ใช่ครับ ทุกวิชาทุก
ภาษาอังกฤษสังคมวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์มีหมด
ใช่ครับมีหมดเลยครับ ต้องบอกว่าติวเตอร์ที่อยู่กับเราตอนนี้ครับส่วนใหญ่จะเป็นติวเตอร์มืออาชีพนะฮะก็คือจะเป็นติวเตอร์มืออาชีพคำว่าติวเตอร์มืออาชีพคืออะไรครับคือติวเตอร์ที่เขาสอนแล้วเนี่ยเด็กสอบติดจริงฮะ
อ๋อ ค่ะ
สอบได้คะแนนได้จริงแล้วสอบติดเนี่ยไม่ใช่สอบติดธรรมดาต้องสอบติดด้วยจำนวนที่เยอะครับ
อืม
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในระบบเราเนี่ยติวเตอร์ที่อยู่กับเราเป็นติวเตอร์มืออาชีพทั้งหมดนะครับเพราะ
ค่ะ แล้วเรามองหายังไงมองหาติวเตอร์ยังไงเราเปิดรับสมัครหรือว่าจริงๆเราก็มี connection เพราะว่าเราเป็นสายแบบคน
ครับ
genius เรียนเก่งอยู่แล้ว
จริงๆก็มีทั้งสองอย่างก็คือคนที่เราเห็นว่าเขาเจ๋งจริงเนี่ยเราก็จะไปชวนเขามาเลยถูกไหมครับส่วนบางคนติวเตอร์ที่อยากร่วมงานกับเราเราก็ต้องคัดว่าถ้าเขาเจ๋งจริงเราก็เอามาครับหมายถึงว่าเด็กที่เนี่ยเขาต้องสอบติดจริง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ด้วยจำนวนที่เยอะมากครับ แค่นั้นยังไม่พอจริงๆแล้วตรงนั้นมันสามารถคัดได้แล้วครับ
ค่ะ
แต่ระบบของคลาสออนไลน์เนี่ย เนื่องจากว่าทางทีมของคลาสออนไลน์เนี่ยเราเป็นเด็กเรียนกันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
อย่างที่บอกว่าผมเนี่ยที่ผมเห็นว่าผมเป็นเด็กเรียนนะครับถ้าเทียบกับทีมวิชาการของผมเนี่ยจริงๆผมเด็กน้อยไปเลยฮะ
จริงเหรอคะโอ้โหต้องแบบโกเด็กเรียนสุดๆนะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเรารู้อยู่แล้วว่าอะไรที่เป็นของดีสำหรับเด็กเรียนนะครับสำหรับคนที่อยากจะสอบติดหมออยากจะสอบติดวิศวะถ้าเขาเรียนเองเนี่ยเขาจะเลือกเรียนหรือเปล่าเขาจะรู้ว่า
อื
เพราะเขาผ่านตรงนั้นมาแล้วครับแล้วเขาสอบติดจริงเขารู้จริงนะ
ม อืม
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมี step แรกคือติวเตอร์เนี่ยต้องประวัติดีมาก่อนก็คือต้องสอบเด็กสอบติดเยอะจริง
ค่ะ
แต่มันต้องผ่านขั้นที่2ด้วยคือเราต้องสแกนด้วยครับ
ค่ะ
คือตัวเราคือเกณฑ์เลยว่าเราเรียนแล้วอันนี้คือของดีอันนี้เราไม่ให้ผ่าน
อืม
อะไรเงี้ยซึ่งเรารู้อยู่แล้วครับว่าอะไรคือของดีอะไรคือของไม่ดี
ต้องบอกว่าอันนี้คือเป็นจุดแข็งของ classonline.co.th เลยนะ เพราะว่าคนที่เป็นคนก่อตั้งเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่
ครับ
อยู่ในระดับที่แบบมันสมองระดับนี้ IQ 180 มารวมตัวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้ถือว่าเป็นมาตรฐานในการที่จะดูได้ว่าเฮ้ยจะสอนอะไร
ครับ
ในฐานะที่เราก็ทำแพลตฟอร์มเรื่องของการเรียนออนไลน์ด้วยคลาสออนไลน์ด้วย
ครับ ครับ
แปลว่าเรานอกจากมองหาโอกาสเรามองว่าจริงๆแล้วมันอาจจะดีกว่าเรียนสดด้วยซ้ำหรือเปล่า
แตกต่างก็ตรงที่การเรียนออนไลน์มันดีกว่าครับเช่นเราเป็นนักเรียนที่อาจจะไม่เก่งเท่าไหร่
อืม
เป็นนักเรียนที่หัวช้าเรียนช้าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปเรียนออนไลน์ครับอันไหนที่อาจารย์รู้สึกว่าเฮ้ยพูดเร็วไปตามไม่ทันคุณก็กลับไปเรียนไปฟังอาจารย์พูดอีกรอบหนึ่ง
อื ม
เดี๋ยวถ้าคุณจดไม่ทันเนี่ยคุณก็กด pause ไว้ก่อนจดก่อนพอจดเสร็จปุ๊บก็ค่อยไปกดเรียนต่อ
ค่ะ
ถูกไหมฮะ หรือว่าถ้าคุณเป็นคนที่หัวเร็วมากเนี่ยรู้สึกว่าอาจารย์ทำไมพูดช้าสอนช้า คุณก็กดกรอได้ครับมันสามารถกดกรอ 1.5 กดกรอ 2 ได้
อืม
ให้มันเร็วๆเรียนเร็วๆอยากจะไปเร็วเท่าไหร่ก็ได้ถูกไหมครับอ่ะหรือบางคนก็ขี้ลืมถูกไหมครับเรียนไปแล้วลืมอยากจะมาทบทวนอย่างเงี้ยคุณก็สามารถเข้ามาเรียนทบทวนได้ในจุดที่คุณลืมฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเรียนออนไลน์เนี่ยมันสามารถที่จะมัน flexible มากก็คือมันยืดหยุ่นมากไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กอ่อนเด็กเก่งเด็กขี้ลืมหรืออะไรคุณสามารถทุกคนสามารถเรียนออนไลน์ได้ครับ
ค่ะ เออนี่กลายเป็นว่าโอ้ยเราได้เห็นเลยนะนี่คือแบบเด็กที่เขาแบบฟังรอบเดียวเนี่ยก็รู้เรื่องนะ
ครับ
แต่ว่าเขาพยายามที่จะปิด pain point สำหรับคนทุกคนที่สามารถเรียนได้ไม่ว่าจะหัวอ่อนหรือว่าหัวช้าถ้าหากว่าเรียนออนไลน์นี่คือข้อดีจริงๆเออฟังแบบนี้แล้วก็จริงเป็นการเรียนออนไลน์เหมือนกับว่าแก้ปัญหาทางสังคม
ครับ ใช่ครับ ครับ อ่าใช่ครับ
ไปได้ด้วยเลยและอันนึงคือถ้าในฝั่งของครูล่ะ
ใช่ครับ ฝั่งของครู
ของครูที่มันข้อดีมากกว่าเรียนสดมันเป็นยังไงบ้าง
ครับ ข้อดีของครูใช่ไหมครับก็ครูสั่ง
หรือว่าต้องปรับตัวยังไงบ้าง
ยกตัวอย่างติวเตอร์ที่อยู่ในระบบคลาสออนไลน์แล้วกัน
ค่ะ
เขาต้องทำการบ้านแล้วการบ้านอีกนะว่าจะสอนยังไงให้มันเป๊ะให้มันเป๊ะให้มันเป๊ะให้มันเคลียร์ทุกอย่างให้เด็กทั้งประเทศเนี่ยสามารถเรียนได้
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาทำการบ้านหนักมากเพราะว่าเป็นการเรียนออนไลน์ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงครูทั่วไปก็เหมือนกันถามว่า skill ที่คุณต้องเพิ่มคืออะไรคือ skill ที่คุณจะต้องวางแผนหลักสูตรให้มันดีครับให้มันเป็นขั้นเป็นตอนมากขึ้นให้คุณต้องนึกแทนเด็กด้วยถ้าเด็กไม่เข้าใจ มันน่าจะต้องเพิ่มตรงไหนอะไรยังไงครับเพราะฉะนั้น skill ถามว่าเป็น skill ด้านไหนก็คือ skill ให้มันละเอียดขึ้น
ค่ะ
นะครับอันนี้คือพูดถึงว่าคอร์สที่เขาอัดถูกไหมฮะคอร์สที่อัดไปแล้วแล้วเด็กมาเรียนย้อนหลังแต่มันก็จะมีออนไลน์อีกแบบก็คือออนไลน์แบบไลฟ์สดก็คือซูมหรืออะไรที่เขาใช้กัน
ค่ะ อืม
ผมมองว่าตรงนี้มันก็เหมือนเรียนสดนะไม่ต่างกันเลยครับเด็กก็สามารถถามได้นะครับมันไม่เห็นจะต้องมาเจอหน้ากันเลยคุณก็เปิดกล้องก็ได้มันก็ไม่ต่างกันนะ
อือฮึ อืม
เด็กก็สามารถถามได้ไม่เข้าใจตรงไหนมันก็เหมือนเรียนสดนะครับ
อืม
แต่เป็นเรียนสดที่มีประสิทธิภาพมากกว่าอีกอาจารย์ไม่ต้องนั่งรถมา2ชั่วโมง
ค่ะ
นักเรียนไม่ต้องนั่งรถมา2ชั่วโมงอาจารย์อยู่ดีสอนเลยนักเรียนก็เรียนตรงนี้ได้เลยเพราะฉะนั้นมันสมมติอาจารย์สอนคนนี้เสร็จอาจารย์อยากจะไปสอนอีกคนอาจารย์ก็แค่เปลี่ยนรหัสซูมรับอีกคนนักเรียนมันเป็นการเรียนที่ต่อเนื่องแล้วก็เป็นการเรียนที่ได้คุณภาพมากกว่าประสิทธิ์เขาเรียกว่าได้จำนวนที่มากกว่าด้วยครับ
ค่ะ อืม อืม
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วอาจารย์ได้ประโยชน์ด้วยซ้ำที่จะตั้งนั่งรถไปที่นู่นนั่งรถมาที่นี่อยู่ที่บ้านอยากจะสอนบางคนเนี่ยเขากินกาแฟไปด้วยสอนไปด้วยเขาอาจจะประสิทธิภาพดีกว่าก็ได้ถูกไหมฮะ
ใช่
สอนในบรรยากาศที่เรา relax ที่บ้านเนี่ยหรืออะไรมันอาจจะมีประสิทธิภาพในการสอนดีกว่าด้วยซ้ำ
เออ
ครับ
อุ้ยฟังแบบนี้แล้วยิ่งรู้สึกดีมันกลายเป็นว่าถ้ามันเป็นการยกระดับมาตรฐาน
ครับ
ของคนเป็นครูไปในตัวเลยนะ
อ่าครับ ใช่ครับ
สำหรับการเรียนออนไลน์หมายความว่าการที่จะเป็นครูออนไลน์แล้วสอนได้ดีและมีประสิทธิภาพเนี่ยคุณจะต้องแบบปิดทุกจุดที่เด็กไม่เข้าใจคุณต้องเตรียมการสอนให้มากขึ้นต้องเคลียร์ทุกประเด็น
ครับ อันนี้ ใช่ครับอันนี้พูดถึงเรียนออนไลน์ที่อัดไว้นะครับแล้วเด็กมาเรียนย้อนหลังแต่ก็อย่างที่บอกว่ามันจะมีแบบไลฟ์ด้วย
เข้าใจ อ่า
ซึ่งอันนั้นมันก็ไม่แตกต่างอะไรจากเรียนสดนะฮะ
แต่อย่างน้อยที่สุดมันก็ได้ประสิทธิภาพตรงที่ว่าเราไม่ต้องเสียเงินต่างๆอย่างน้อยมันก็ยังเป็นข้อดี
อ่าครับ
ก็ยังไม่ได้เห็นข้อเสียเลยนะคะอ่ะอีกเรื่องหนึ่งที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะคะนอกจากที่ทำ
ครับ
www.classonline.co.th แล้ว
ครับ
เก่งเรื่องคณิตศาสตร์แบบนี้ เรื่องการเงินการทองยังเป็นนักเทรดบิตคอยน์มืออาชีพแล้วก็
<laughs> ครับ
สอนใน TikTok ด้วย
สอน TikTok ก็คืออันหนึ่งที่ผมแชร์สนุกสนุกเฉยๆครับ
ใช่ไหม ค่ะ
แชร์แต่จริงๆทีมผมเนี่ยจริงๆเราเป็นทีมชื่อว่า Crypto Math
ค่ะ
ก็คือ Crypto Math ก็คือ Crypto Math ก็คือคณิตศาสตร์ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าผมไม่ได้สอนเทรดคริปโตนะครับผมสอนคณิตศาสตร์ครับ
อืม หืมเหรอ
ผมสอนคณิตศาสตร์เพื่อไปเทรดคริปโตซึ่งการเทรดคริปโตมันง่ายนิดเดียวครับการซื้อการขายการดูอะไรมันง่ายฮะ
อืม
แต่สิ่งที่ผมจะสอนเนี่ยผมสอนคณิตศาสตร์นะครับ
ค่ะ
สอนคณิตศาสตร์เพื่อให้คุณเอาตรงนั้นนะสามารถไปเทรดคริปโตได้
โอ้ได้ด้วยเหรอคะเพราะว่าอย่างพี่ปิมอะก็เห็นอยู่นะว่าตอนนี้เขากำลังแบบเทรดคริปโตเคอเรนซีกันเยอะมากบิตคอยแต่เฮ้ยเราไม่กล้าเราไม่เห็นมันแบบมันผันผวนความเสี่ยงมันสูงหรือเปล่า
ใช่ครับ ครับ ก็ถ้าคุณไปใช้สายเทคนิคอะบางคนก็อาจจะไปดู indicator ต่างๆกราฟดูกราฟดูฟิโบนัชชีดูอะไรถามว่าความเสี่ยงมีไหมก็เสี่ยงนะเสี่ยงเยอะเลยครับ
ค่ะ
บางคนก็บอกว่าสายพื้นฐานแล้วผมถามในคริปโตมันพื้นฐานมันคืออะไรครับ
อืม
ถ้าคุณไปเล่นหุ้นเนี่ยพื้นฐานอย่างน้อยก็กำไรขาดทุนถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่คริปโตเนี่ยมันคือเข้ารหัสทางคณิตศาสตร์บิตคอยน์อะไรเข้ารหัสเชิงคณิตศาสตร์แล้วพื้นฐานราคาพื้นฐานมันเอาดูจากไหนฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสายที่อยู่รอดสายเดียวคือสายผมครับคือสายคณิตศาสตร์
ค่ะ ยังไง
ถ้าคุณใช้คณิตศาสตร์เนี่ยคุณไม่มีวันขาดทุนนะเพราะว่าทุกอย่างคณิตศาสตร์มันคือ logic
ค่ะ
มันคือมันไม่สามารถแหกกฎได้นะเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีคณิตศาสตร์ที่แข็งแรงพอครับแล้วคุณมีคณิตศาสตร์ในการตอบโจทย์ทุกอย่างว่าราคาลงต้องทำไงราคาขึ้นต้องทำยังไงครับ มันไม่มีอารมณ์มาเกี่ยวข้องเลยมันมีแค่ตัวเลขทางคณิตศาสตร์เพราะฉะนั้นยังไงคุณก็ไม่มีทางขาดทุนนะครับ
อืมนะคะโอเคถ้าสมมติว่าใครเนี่ยคะสนใจศาสตร์ของคณิตศาสตร์ในการที่จะไปเทรดบิตคอยคริปโตเคอเรนซีก็สามารถติดต่อน้องระนาดได้ฉันต้องบอกว่าดิฉันเหมือนได้คุยกับไอน์สไตน์รุ่นเด็กอะค่ะแล้วดิฉันก็แบบ
ครับ
รู้สึกว่าดิฉันเข้าไม่ถึงความ genius แล้วก็ IQ 180 ของเขาแต่ต้องบอกว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆและที่สำคัญสิ่งที่ปริมมองเห็นก็คือว่าปริมมองเห็นความที่
ครับ อืม
ความตั้งใจในการที่จะแบบ ถ่ายทอดนะ
ครับ
การเรียนเพื่อทุกคนแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงการเรียนแล้วก็ปิดจุด pain point จริงๆสุดท้ายถ้าสมมุติพูดถึงคำว่า
ครับ
Click on Clever
ครับ
ซึ่งเป็นชื่อรายการ
ครับ Click on Clever
Click on Clever สำหรับระนาดฟังแล้ว
ครับ ครับ
มันคืออะไรหรือว่าคำว่า clever คำว่า clever ในสายตาระนาดมันคืออะไร
คำว่า clever ในสายตาผมใช่ไหมครับ
ในมุมมอง
มันคือการรู้เป้าหมายของตัวเองครับชัดเจนแล้วก็เราสามารถหาทางที่จะไปสู่เป้าหมายของเราได้นะนั่นคือน่าจะ clever ซึ่งแต่ละคนก็เป้าหมายไม่เหมือนกันวิธีการไม่เหมือนกัน อืม
โอเคไงก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะลาน่าวันนี้ได้ความรู้มากๆขอบพระคุณนะคะแล้วเราเจอกันใหม่ใน
ใช่ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับครับ
EP หน้าสวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ครับ